จอมปราชญ์ยุทธภพกับค๊อกคาเทลข้ามเวลา ตอนที่ 4 ทัณฑ์เหยี่ยวทลายฟ้า และการลอบกัดของมู่หรงเซี่ย การต่อสู้ในหุบเขาพิษ ไป๋เทียน โจอี้ และซูเม่ เดินทางมาถึงปากหุบเขาเมฆาคราม พวกเขาเห็นกลุ่มคนชุดดำของสำนักโลหิตทมิฬกำลังแอบวางผงพิษสีเทาอ่อน ตามแหล่งน้ำและพืชสมุนไพรสำคัญของหุบเขา นั่นแหละ พิษสะท้านฟ้า! ถุงเงินส่งเสียงเตือนในความคิดของไป๋เทียน มันทำลายระบบปราณในร่างกายทำให้กำลังภายในสลายไปอย่างช้าๆ ถ้ากินเข้าไปมากพอ มู่หรงเซี่ยต้องอยู่แถวนี้แน่นอน ซูเม่พุ่งตัวออกไปเป็นคนแรก เธอเปลี่ยนจากนักฆ่าผู้ลังเล เป็นนักรบผู้เด็ดขาด เข็มเงินจำนวนมากถูกซัดออกไปอย่างแม่นยำ ใส่จุดรวมปราณของคนชุดดำ3คนจนล้มลงอย่างรวดเร็ว ข้าจะจัดการพวกพลทหารชั้นล่างเอง ซูเม่ตะโกน ไป๋เทียนพยักหน้าก่อนจะมองหาเป้าหมายหลัก โจอี้ คุ้มกันด้านหลัง และเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีระยะไกล รับทราบครับศิษย์พี่ โจอี้ตักคันธนูลงบนพื้นอย่างมั่นคง สายตาจดจ่ออยู่กับทุกการเคลื่อนไหวรอบตัว ไป๋เทียนพุ่งเข้าสู่ใจกลางกลุ่มศัตรู วิชาพลังปราณอัศนีหมันแผ่ออกมา ร่างกายของเขาเคลื่อนไหวราวกับสายฟ้าที่เย็นยะเยือก ทุกย่างก้าวคือกลศึกที่ถูกคำนวณไว้แล้ว เขาไม่เพียงแต่โจมตี แต่ยังปิดกั้นเส้นทางการวางพิษของศัตรูอย่างเป็นระบบ ฮึในที่สุดเจ้าก็มาจนได้ไป๋เทียน เสียงเยาะเย้ยดังมาจากด้านหลังก้อนหินขนาดใหญ่ มู่หรงเซี่ยปรากฏตัวพร้อมรอยยิ้มชั่วร้าย เขาสวมถุงมือเหล็กที่อาบด้วยพิษร้ายอีกชนิดหนึ่ง เจ้ามาสายไปแล้ว พิษสะท้านฟ้าถูกวางไปทั่วแหล่งน้ำหลักแล้ว ต่อให้เจ้าจัดการพวกข้าได้ พวกคนในหุบเขาก็ต้องอ่อนแอลงอยู่ดี อย่าหวังว่าจะสำเร็จ ไป๋เทียนตะโกน พลังปราณพุ่งเข้าใส่ มู่หรงเซี่ยตอบโต้ด้วยการปัดป้อง ก่อนจะโยนระเบิดควันพิษขนาดเล็กเข้าใส่ ไป๋เทียนใช้พลังปราณปัดควันออก แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง มู่หรงเซี่ยก็พุ่งเข้าประชิดตัวอย่างรวดเร็ว ถุงมือพิษโจมตีไป๋เทียนซ้ำๆอย่างโหดเหี้ยม ตุ้ม ไป๋เทียนถูกกระแทกจนเซถลา เขาไอออกมาเป็นเลือดเล็กน้อย พลังของมู่หรงเซี่ยแข็งแกร่งกว่าที่คาดไว้ และพิษที่เคลือบถุงมือก็เริ่มซึมเข้าสู่ผิวหนังของเขาอย่างรวดเร็ว เจ้า พิษมันกำลังเข้าสู่ระบบปราณของนายแล้ว ถุงเงินตื่นตระหนกอย่างแท้จริง นายกำลังจะเสียเปรียบ ไป๋เทียนพยายามรวบรวมพลังปราณอัศนีหมันเพื่อแช่แข็งพิษในร่างกาย แต่ก็ถูกมู่หรงเซี่ยโจมตีอย่างหนักหน่วงจนแทบจะไม่มีโอกาส จบกันแค่นี้แหละ จอมปราชญ์ผู้อวดดี มู่หรงเซี่ยหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เตรียมปล่อยหมัดพิษสุดท้าย ในวินาทีวิกฤตที่ไป๋เทียนกำลังจะถูกพิษทำลายจนถึงแก่ชีวิต ถุงเงินก็ตัดสินใจ มันส่งเสียงแหลมกรีดก้องไปทั่วทั้งหุบเขา ก่อนจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความเร็วเหนือเสียง ร่างกายเล็กๆ กลายเป็นจุดสีเงินที่แทบมองไม่เห็น นกค๊อกคาเทลข้ามเวลา รวบรวมพลังทั้งหมดที่มันมี นี่คือทัณฑ์เหยี่ยวทลายฟ้า เสียงของถุงเงินดังกึกก้องในความคิดของไป๋เทียน ถุงเงินกางปีกออกเต็มที่ ร่างกายพุ่งโฉบลงมาจากฟากฟ้า ราวกับเหยี่ยวล่าเหยื่อที่หุ้มด้วยปราณสีเงิน ปลายจะงอยปากพุ่งเป้าไปที่จุดฝังเข็มสำคัญที่หลังคอของมู่หรงเซี่ย แพลงมู่หรงเซี่ยถูกโจมตีเข้าที่จุดตายอย่างจัง ปราณปกป้องที่หนาแน่นถูกเจาะทะลวงด้วยจะงอยปากเล็กๆ ร่างของเขาสั่นสะท้านอย่างรุนแรง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกตะลึง ก่อนที่ร่างจะกระเด็นออกไปไกล พลังภายในวุ่นวายจนไม่สามารถต่อสู้ได้อีก ถุงเงินร่อนลงมาเกาะบนไหล่ของไป๋เทียนอย่างอ่อนแรง มันใช้พลังมากเกินไป เจ้า คราวหน้าเตรียมตะไคร่ให้เยอะกว่านี้นะ ฉันหิว ถุงเงินกล่าวอย่างแผ่วเบา ก่อนจะหมดสติไป การโจมตีอันคาดไม่ถึงนี้ช่วยชีวิตไป๋เทียนไว้ได้ ความฉลาดของพระเอกผนวกกับความสามารถพิเศษของสัตว์เลี้ยงจากอนาคตทำให้ศัตรูที่เก่งกาจและโหดเหี้ยมอย่างมู่หรงเซี่ยต้องพ่ายแพ้ไปอย่างน่าอับอาย โจอี้รีบเข้ามาประคองไป๋เทียน ซูเม่จัดการลูกน้องที่เหลือจนหมดสิ้น ในขณะเดียวกัน ไปหงและกำลังเสริมจากสำนักกระบี่เมฆาขาวก็มาถึงพอดี ไป๋เทียนมองไปยังร่างของมู่หรงเซี่ยที่นอนแน่นนิ่งด้วยความเจ็บปวดจากการถูกทำลายจุดรวมปราณ และหันไปมองถุงเงินที่หมดสติอยู่บนไหล่ข้าเป็นหนี้ชีวิตเจ้าอีกแล้วถุงเงิน การรบในหุบเขาเมฆาครามนี้จบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายพระเอกทำให้แผนการใช้พิษของเย่นหมิงล้มเหลวโดยสิ้นเชิง แต่ความสำเร็จนี้ตัวต้องแลกมาด้วยการเปิดเผยความสามารถพิเศษของถุงเงินที่ต้องถูกเก็บเป็นความลับที่สุด จบตอนที่ 4 ค่ะ